เข้างานมาแล้วหยิบเครื่องดืม่มแล้วก็เดินหาเก้าอี้หาโต๊ะนั่งได้เลยนะจ๊ะเพื่อจะเมาส์มอยจะเราก็นั่งเพื่อประดับนิดนึงนะคะแล้วเราก็เดิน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 เราก็สงสัยว่าทาไมคนอื่นเขามีหมวกกันใส่นะคะปามนาก็เลยถามลุงลุงเราบอกว่าเดินตรงไปนู่นเลยเขามีจุดแจกหมวกนะคะ เป็นหมวกที่บอกถึงสัญลักษณ์ร้อยปีของบริษัทนี้นะคะเนาะเราก็มาต่อแถวนะจ๊ะรับหมวกกันไปเลยจ้ารับหมวกกันได้แล้วก็ประมาณนี้เลยจ้าได้หมวกฟรีแล้วจับเบอร์มาสองเบอร์พร้อมลุ้นรอรับรางวัลพิเศษกลับบ้านจ้ารับหมวกมาเรียบร้อยแล้วเราก็รับเครื่องดื่มมาเรียบร้อยแล้วก็มานั่งฟัง ฝรั่งสายฝอเมาส์มอยกันนะจ๊ะถามว่าเรารู้เรื่องหรืเขาไม่ไม่รู้จ้าเราก็ถ่ายรูปแล้วก็ทำวิดีโอรอบๆไปนะจ้าไม่ระบุตัวตนจ้านั่งอยู่ใกล้ๆฝอฝรั่งคนนี้แหละจ้าเดินมาหน้าเวทีกันดีกว่าเริ่มขั้นตอนและพิธีการหน้าเวทีแล้วนะจ๊ะเราไปรับฟังกันเลยจ้าาเอี Vi står midt i en tid, hvor samfundet kræver innovation og ansvarlighed, og vores mål er ikke bare... ไปชมทางร้านอาหารนะจ๊ะสตรีทฟู้ดเราก็เดินไปทางนี้เลยจ้าชี้บอกแต่เดินไปตามลุงก่อนนะคะลุงยังไม่เดินมาตามป้าโมนาเลยจะไปหาอาหารกินตอนนี้ลุงมาแล้วนะจ้าไปเราไปหาดูซิว่ามีอะไรกินบ้างน้องชายลุงมาด้วยนะคะเดินมาพร้อมกันเราจะได้รับคูปองสามชิ้นต่อคนนะคะต่อท่านเนาะเราก็มาเลือกเลยนะจ๊ะ ตอนแรกป้ามมนาก็บอกว่ามีเคฟด้วยมีเคฟด้วยเคฟฝรั่งนะจ๊ะลุงบอกว่าไม่ต้องใช้คูป,ปองเลยเดินเข้าไปหยิบเลยดูคนทําเคฟฝรั่งสิทุกคนร่างกายบึกบึนมากนะคะไปต่อแถวเข้ารับฟรีเลยจ้าแต่ป้ามมนากินแซนด์วิชกันนะจ้านี่คือแซนด์วิชที่ป้ามมนาจะกินมื้อแรกของในงานนะจ๊ะเป็นอาหารแบบฝรั่งฝรั่งนะคะไม่มีสไตล์ไทยบ้านเราเนาะ แต่ก,ก็ไม่เป็นไรนะคะเขามียังไงเราก็กินแบบนั้นแระนะคะก็พอให้อยู่ทอ้องเนาะไม่มีอะไรมากถ้ากินไม่เรื่องมากท้องเราจะไม่ลํำบากนะจ้าหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยจ้าแซนวิชใส่ชิสเยอะๆอ,อยู่ท้องอยู่เด้อนะคะก็มีหลากหลายเมนูนะคะอาหารมีทั้งเมนูไก่ส่วนมากจะมีเมนูไก่นะคะ Bare må du navne hende Det på, at de Det ved du godt. Så har du ikke lyst at svare forkert i denne her, så tror jeg, den går til, til en anden. For vi tager det sidste spørgsmål, mine damer og herrer. Marius Pedersen, AS, en international koncern. I hvilke lande har Marius Pedersen aktiviteter? Danmark, Bulgarien, Rumænien, Danmark, Polen, Ungarn eller Danmark, Slovakiet og Tjekkiet? Hvad siger du? Var det forkert, det jeg sagde? <laughs> jeg tror, det, var det ikke rigtigt. Jeg tror, det var rigtigt. Jeg tror, det var rigtigt. Nej, men øh, så er det min skyld. Altså, eller, vi, vi, tager den. jeg tror, der er en vinder. Lige om lidt er der en vinder, mine damer og herrer. For det rigtige svar er... Ja, der står her. Danmark, Slovakiet. Tjekkiet. Er det rigtigt? Ja! Yeah! Det er rigtigt. Vi har en vinder. อันเฟินมิเนดามเฮอร์วินนอะฮูลฮอปฮูลฮูลฮหลังจากการละเล่นจบไปแล้วนะคะเราก็เคลียร์พื้นที่เตรียมเครื่องดนตรีของวงที่สองขึ้นมาตั้งนะคะเครื่องดนตรีวงที่สองเยอะมากมีกองสองชุดนะคะแต่อันอื่นๆป้าโมนาก็เรียกไม่เป็นเนาะคือเยอะอะเยอะนะคะ ตั้งกันไปพักน okay? ึงแล้ว huh. ค่ะใหญ่ๆเลยนะคะแล้วเราก็จะต้องเตรียมตัวนี่เขาก็จะบอกนะคะวงนี้ไม่รู้ว่าป้ามนาอ่านถูกไหมนะคะซานฟลิดูโอนะคะก็เป็นวงดนตรีที่เขาตีกลองนะคะตอนนี้ก็คือเตรียมแล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็มาดูการละเล่นขั้นเวลานะจ๊ะเวทีใหญ่เขากำลังเคลียร์พื้นที่แล้วก็จัด เครื่องดนตรีให้วงดนตรีวงที่สองมาเล่นป้าโมนาก็หันมาเวทีเลกนะ,ะ๊ะเขาจะมีเวทีเล็กอีกเวทีหนึ่งเพื่อให้มีการแสดงขั้นเวลาคือเรามาเข้างานแล้วไม่มีเวลาว่างที่จะนั่งสักเท่าไหร่วงซ้ายวงขวาก็คือเวทีใหญ่เวทีเลกนะคะอันนี้ก็คือเป็นเวทีเล็กเขาก็จะมีกลุ่มพี่ๆนะคะเขาเรียกว่าพี่ๆ เขาเรียกอะไรพี่ๆก็แล้วกันนะคะเนาะมาเล่นบิงโกชวนเพื่อนอเขาเรียกว่าอะไระชวนพนักงานที่นั่งอยู่ที่โต๊ะแจกใบบิงโกกระดาษนะคะแล้วก็มาเล่นบิงโกกันป้าโมนาก็ไม่ได้นั่งโต๊ะเนาะเพราะว่าป้าโมนาหมดแต่เดินไปดูเวทีนูน่นเวทีนี่แล้วไปดูการละเล่นนูน่นนี่นั่น ผลสุดท้ายเขาก็แจกกันตอนที่เขาแจกเราไม่อยู่ไงเราก็เลยไม่ได้เล่นนะคะอยากเล่นมากป้ามมนาชอบเล่นนะคะบิงโกสมัยแต่ก่อนเคยเล่นบิงโกตอนที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะก็เลยได้แท่ยืนมองเห็นเขาสนุกก็ได้แค่ตบมือบ้างอะไรบ้างนะคะ คนไหนที่ชนะบิงโกก็จะมีขนมแจกแล้วก็มีช็อกโกแลตแจกนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะยังไม่จบนะอย่าเพิ่ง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 หนีป้าโมนานะคะขอบคุณก่อนนะคะคลิปนี้ยาวแล้วสวัสดีจ้า